สองสาม
ครับ
เออ
อืม
อ่า
ถาม
มื้อนี้
อ่ะถาม
ได้ยินข่าว
เออ
สัมภาษณ์
หมู่ไอ้
อืม
สาระ
โพสต์เฟซ
เออ
ว่ามีเรื่องบ่สำบายใจ
ครับครับ
เลยอ่านเบิ่งคอมเมนต์บ่เฮาจังไรจะไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นหมู่เฮาต้องอ่านบ่
เออ เออ
อยู่นำกัน10ปี10กว่าปีแล้วเฮาต้องอ่านเนี่ยมันเป็นหยัง
อืม ครับ
เอาเลยมาเบิ่งว่า เออมีสถานการณ์ว่า
อืม
กำลังสิเป็นโจทย์
เอาไปเลยไม่ต้องเอา
อ
เลยเขามาถามมึงว่า
ืม กำลังที่เป็นโสด
สิตายพร้อมสิตายยังสิซื้อเสื้อเขาให้
ที่เป็นเรื่องเลย
เมื่อนี้เราก็ซื้อเสียกมาฝากพี่แต๊ก
เออ
ซื้อว่า
1 เซน
โอ้ยบ่ได้
เออ
มูลค่า50 บาท
อืม
คือบ่ได้คิดหลายปานนั้นนะครับ
อืม
คือว่าสิ่งที่ว่าสัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรม
อืม อืม
ครับผม
ถามดู กลับมาสิเอาบ่ <laughs> หลักฐาน
ถามกลับมาเสีย
บ่ครับ
ใ
บ่
บอ
เออ
เอาครับ
ห้ถามจากใจจริงว่า
เออ
บ่เอาครับ
คันเมียกลับมาสิเอาคืนคือเก่าบ่แตกเอา
บ่เอาครับ
เอาถาม
คือว่าเขาไปสีกับคนอื่นแล้วเขาสิสีอีกบ่
เออ เออ
ขนาดนั้น <laughs> นี่ความจริง
รับได้บ่เตี้ย
เออรับได้บ่
เออเอาเออ
เออ
นี่คือพยานนะครับ นั่งอยู่หนึ่งสอง สามสี่
พยายาม
บอกได้ไหมว่าเอาล่ะพ่อ
เออ บ่
เดี๋ยวมันสิบ่หมาน
อะไรตัง ตังยาวอะไรตัง ตังแม่